สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการวางแผนเทรดหน้าเพจเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มุมมองทองคำวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ Time Frame Month เหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานพี่แอมพาไปดูแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม มุมมองก็คือราคานะคะ ยัง มีทิศทางขาขึ้นอยู่เนาะ อี เอ็ม เอ ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นหน้า buy ใน Time Frame นี้ยังคงได้เปรียบนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ Time Frame Day ใน Time Frame Week นะคะ พอใน Time Frame Week อะค่ะ เราก็จะเห็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยยังคงพอๆกันอยู่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีโอกาสที่ราคาก็ยังจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกหนึ่งชุด บวกกับตรงนี้เกิดสัญญาณ Hidden เรียบร้อยนะคะ Hit ด้วย อี เอ็ม เอ ก็คือใน Time Frame เนี้ยถึงแม้ว่าจะตัดกลางนะคะ แต่ว่าก็มองว่าเป็นการพักตัวชุดสุดท้ายก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งชุด ซึ่ง อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Month เนี่ยยังคง support อยู่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น Week กับ Month นะคะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เดี๋ยวขอตีกรอบ sideway ของ Time Frame Month ของ Time Frame Week ไว้ก่อนนะ พอ drop มาที่ Time Frame Day นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ อี เอ็ม เอ พาดผ่านกลาง บ่งบอกอะไรเราได้บ้างก็คือราคาเกิดเป็น sideway นะคะ แต่ว่าราคาเขาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็โซนต้นกำเอ่อตรงนี้ก็จะมีโซนต่อเนื่องของ Time Frame Day อยู่ ราคาปรับตัวลงมาชนกับโซนต้นกำเนิดแถวๆบริเวณนี้นะคะ แล้วราคาก็ปรับตัวกลับขึ้นไปสามารถทำลาย supply ฝั่งซ้ายมือได้นะคะ บ่งบอกอะไรได้บ้าง บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงนี้ค่ะ ที่ลงพัก ลงพัก แล้วก็ลงตรงนี้กับชุดการเคลื่อนที่ที่ขึ้นมาฝั่งขวาเนี่ย เป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ชุดฝั่งขวาใน time frame นี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาขึ้นนะคะ พักตัวขึ้น แล้วตอนนี้ก็กำลังพักตัวอยู่นะคะ เราจะมาดูกันว่าราคาจะขึ้นไปอีกรอบไหม หรือว่าพักตัวแค่นี้แล้วลงต่อ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ลงไปดูใน time frame ย่อยก็คือ สี่ ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะโอเคค่ะ พอเรา drop มาใน time frame ย่อยนะคะ เราก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของเขาชัดเจนมากขึ้นเนาะ จากเดิมที่เราตีสวิงว่าเป็นอย่างนี้ เป็นสองสวิงตีขึ้นได้นะคะ ใน time frame day พอ drop ลงมาเราจะเห็นว่าชุดการเคลื่อนที่ของเขาตรงนี้ค่ะ เกิดการขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพัก ขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขาจะขึ้นต่อด้วยชุดการเคลื่อนที่เดียวกัน เขาควรที่จะพักตัวพอๆกันแล้วไปต่อแบบนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือราคานะคะเขาปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชัน น่าจะตรงเนี้ยใน time frame ย่อยๆ น่าจะเกิดสัญญาณ hidden นะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำ new high ได้เนาะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนตัวมองว่าฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือทางเนี้ยเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือราคาลงมาใช้โซนบริเวณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence ด้วย Hit นะคะ แต่ว่า อี เอ็ม เอ เขาเนี่ยไม่ได้ support เลย ซึ่งบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ ก็คือราคาอาจจะเป็น sideway หรือเปล่าที่ราคาลงมาเกิดสัญญาณฮิตแต่ว่าไม่สามารถทำ new high ได้แล้วราคาเริ่มที่จะออกข้างแบบนี้นะคะ เริ่มที่จะออกข้างปึ้งปึ้ง อี เอ็ม เอ จากเดิมที่แบบตัดกลางนะคะ ก็เริ่มที่จะมากดหน้า sell แทนนี้ประมาณนี้ เราก็จะรอ sell กันนะคะ ซึ่งใน time frame ย่อยๆนะคะ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า อะไรตอนเนี้ย ก็คือเริ่มที่จะมีแนวโน้มว่าเขาจะกดลงแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนตัวมุมมองวันนี้นะคะ มองว่าหน้า sell ยังค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะคะ อ่ะ อันนี้มุมมองแรกเนาะ กับมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือราคาลงมาฮิตใช่ไหมคะ แต่ว่าราคาสามารถขึ้นไปติดบริเวณแถวๆนี้ แล้วราคาม้วนตัวกลับลงมา ไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้นะคะ เกิดสัญญาณ confirm อะไรใดๆต่างๆ เกิด hit ไม่ทำ new high อะไรอย่างนี้ แล้ว อี เอ็ม เอ จากเดิมที่กดอยู่ด้านบนเริ่มที่จะมาช้อนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมองหน้า buy มากกว่า อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ราคายังคงอยู่ในกรอบ sideway เนาะ จริงๆในกรอบ sideway เนี่ยเกือบจะทุกๆ time frame เลย เอช สี่ เองก็ตัดกลาง Day ก็ตัดกลาง Week ก็ตัดกลาง เอช หนึ่ง เองถึงแม้จะกดอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรอความชัดเจนเนาะ ตอนนี้ณปัจจุบันเลยหน้า sell ได้เปรียบมากกว่า แต่ว่าถ้าราคาลงมาแล้วเขาไม่สามารถหลุดสวิงแถวแถวบริเวณแถวแถวนี้ไปได้นะคะ ก็จะไม่สามารถลงได้ มีโอกาสที่ราคาจะเกิดสัญญาณฮิตไม่ทำ new high ราคาปรับตัวออกข้าง แล้วราคา อี เอ็ม เอ จะเริ่ม support ฟืบอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูหน้างานแล้วก็พิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ อย่าลืมว่าเรามีไลฟ์สดตอนเช้าน่าจะประมาณ เก้าโมง นะคะ มา แจมกัน น่าจะมีนำเวฟด้วย ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ